เจอแล้วพี่น้อง นี่ หาเห็ดแล้วค่ะ หาเห็ดอีกแล้ว นี่ เจอแล้วจ้า เจอแล้ว นี่ ดอกสวยๆอ่อนๆเลย นี่ โอ้ย ดู โอ้ย ตายแล้ว ดอกนี้เสีย มันติดรากไม้ นี่ มันติดรากไม้ โอเค ถมก่อน ถมก่อน ตัดขาก่อนจ้ะ วันนี้เห็ด หาตามรอยเดิมคนอื่นเขา ไม่ค่อยมี เขามาเอาไปก่อนหมด รอยตัดขาเต็มเลย แต่ก็ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ แต่ต้องขยันเดินไกลๆนะ เดินไกลมาก เพราะว่าเขาเอาไปหมด รอยเขาเอาไปหมด รอยเขาตัดขาเต็มป่าเลย ดูเห็ดดอกนี้มันออกสิ ออกหัวทิ่ม เห็ดออกหัวทิ่ม จะเอายังไงล่ะทีเนี้ย ลูกน้อยๆมันกำลังออกเต็มเลยนี่ นี่ นี่ นี่อีก นี่ พี่อึ่งก็โทรตามอยู่นั่นแหละ นี่ เห็ดออกหัวทิ่ม ต้องแคะเอาแป๊บ เจอแล้วดอกใหญ่ ดอกใหญ่ นี่อีกสองดอก นี่ สี่ดอก นี่ค่ะ กำลังกินเลย อันนี้แก่ทิ้งแล้ว เน่าทิ้งแล้วอันนี้ โอ้ย อันนี้ได้อยู่ โอ้ my god พระเจ้า ดอกใหญ่มาก โอ้ยกว่าจะเดินเจอเห็ดพี่น้องเลย จนขาลาก ตรงนี้ป่ามันรกฝรั่งเขาเดินไม่เข้าไม่ถึง มาเจอหมู่ใหญ่มากเก็บไปแล้วหมู่หนึ่งดอกบานทิ้งหมด อันนี้กำลังกิน กำลังสวย กี่ดอกหนึ่ง หนึ่งสองสามเกือบ10 ดอกอะตรงเนี้ย โอ้ เกือบ10 ดอก นะ OMG เยอะมาก วันนี้เจอเห็ดเยอะมากมัน เต็มถุง2 ถุงแล้ว เห็ดหวานทั้งนั้นเลย นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ลูกน้อยมัน นี่ นี่อีก แม่เจ้า แม่เจ้า เจอเกาลัดดอกสวยๆนี่ อวบๆสวยๆเลยโอ้นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ my god โอ้ดูสิ ดูสิเป็นกลุ่มๆเลยดู ดูกี่ดอกนี่ ดอกน้อยๆมัน นี่กี่ดอก โอ้โหกำลังออกก็มีไปหมดฝรั่งเดินหมด ฝรั่งตัดไปหมดอันนี้เดินป่าที่3คือแบบเยอะอะ เนี่ยถุงนี้ก็จะเต็มแล้ว เนี่ย แม่เจ้า ไปเจอขุมทรัพย์พี่น้อง ตรงนี้ โอ้ ดอกใหญ่ๆอวบๆ เนี่ย กำลังกินเลยยังไม่แก่นะคะ แน่นๆนี่ กำลังกินเลย ดอกน้อยมัน นี่ เดี๋ยวไปค่อยไปเอาดอกโนนเดี๋ยวค่อยเดิน เดี๋ยวตัดขาแป๊บ เท่าทิ้งหมดเสียดายเห็ด มาไม่ทันเห็ด เสียดาย อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้ อันเนี้ย อุ้ยดอกเบ้อเร่อเลย อุ้ยอันนี้ได้ อันนี้ยังพอได้อยู่ พอได้พอได้ พอได้อยู่จ้า โอ้ my god ดูดอกนี้สิ อุ้ย หัก ดอกมันหนัก หักเลย ดูเท่าจานกินข้าวเลยพี่น้อง ดู